ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับว่าหลังจากที่เราศึกษาผ่านสื่อ CAI บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนชุดนี้7เสร็จปุ๊บนะครับเราจะต้องบอกอะไรได้บ้างในรายละเอียดได้บ้างหลังจากศึกษาข้อมูลเสร็จนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้รายวิชาคอมพิวเตอร์เรื่องคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ไปที่สไลด์ครับ นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้หลังจากที่เราศึกษาสื่อ CAI บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนชุดนี้เสร็จนะครับในรายวิชาคอมพิวเตอร์เรื่องคอมพิวเตอร์เบื้องต้นเนี่ยนะครับ หลังจากศึกษาเสร็จปุ๊บ เราจะต้องข้อหนึ่งครับ สามารถบอกความหมายของคอมพิวเตอร์ได้นะครับศึกษาเสร็จปุ๊บว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างไรข้อที่2สามารถบอกหลักการทำงานของคอมพิวเตอร์และบทบาทของคอมพิวเตอร์ได้นะครับว่าหลักการทำงานมีอย่างไรบ้างบทบาทของคอมพิวเตอร์เป็นอย่างไรบ้างนะครับข้อที่3สามารถที่จะบอก ลักษณะเด่นของคอมพิวเตอร์ได้นะครับว่า คอมพิวเตอร์มีลักษณะเด่นอะไรบ้างข้อที่4สามารถบอกประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ได้นะครับว่าประโยชน์ของคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้าง ข้อที่5สามารถบอกประวัติความเป็นมาของเครื่องคอมพิวเตอร์ได้นะครับว่าประวัติความเป็นมามันเป็นมาอย่างไงนะครับหลังจากศึกษาข้อมูลเสร็จข้อที่6ลักษณะเด่นเฉพาะของคอมพิวเตอร์แต่ละยุคเนี่ยมีอะไรบ้างเพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์ในแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ยมันมีลักษณะเด่นอย่างไรบ้างนะครับข้อที่7สามารถบอกประเภทของคอมพิวเตอร์ได้นะครับว่าคอมพิวเตอร์มีกี่ประเภท อะไรบ้างเนี่ยเราสามารถที่จะบอกได้ ข้อที่8สามารถบอกประเภทของคอมพิวเตอร์ที่แบ่งตาม หลักการประมวลผลได้นะครับข้อที่9สามารถบอกประเภทของคอมพิวเตอร์แบ่งตามวัตถุประสงค์ของการใช้งานได้ข้อที่10สามารถบอกประเภทของคอมพิวเตอร์แบ่งตามความสามารถของระบบได้นะครับข้อที่11สามารถบอกองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ได้นะครับข้อที่12สามารถบอกองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ประเภทฮาร์ดแวร์ได้นะครับข้อที่13สามารถบอกองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ได้เนี่ยว่าฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์มีอะไรบ้างนะครับข้อที่14สามารถบอกองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ประเภทบุคลากรได้นะครับข้อที่15สามารถบอกองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ประเภทข้อมูลได้นะครับว่าข้อมูล ประเภทข้อมูลมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่ 16 สามารถบอกส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ได้นะครับว่าคอมพิวเตอร์มีส่วนประกอบอะไรบ้าง โดยเฉพาะส่วนประกอบภายนอก ข้อที่ 17 สามารถบอกส่วนประกอบภายในของคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ว่า หลังจากศึกษาเสร็จปุ๊บคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนประกอบภายนอกกับภายในมีอะไรบ้าง เราจะต้องบอกได้ข้อที่ 18 สุดท้ายครับ นักเรียนสามารถเขียนคำว่าคอมพิวเตอร์เป็นภาษาอังกฤษได้ถูกต้องนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เขียนคำว่าคอมพิวเตอร์ไม่ถูกก็มีนะครับสำหรับหลายๆท่าน นี่คือจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในรายวิชาคอมพิวเตอร์ นะครับ เรื่องคอมพิวเตอร์เบื้องต้นครับ นะครับ เราทำความ เข้าใจเกี่ยวกับในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้เสร็จนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเข้าสู่ในส่วนของบทเรียนที่เราจะต้องเรียนรู้ผ่านสื่อ CAI บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนกันนะครับ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการเรียนผ่านสื่อ CAI บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนวิชาคอมพิวเตอร์เรื่อง คอมพิวเตอร์เบื้องต้นครับ